ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนี่สถานีซันโกดาโด นี่นะครับ ทางเข้า rocinha ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ ซิงประมาณนี้ เฮ้ย อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนตรงนั้นกัน อดใจรอหน่อย นี่ครับ ระหว่างทางเดินไปทางหน้าทางเข้า favela rocinha ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็น คล้ายๆตลาดนัด ขายเสื้อผ้าราคาถูก แล้วก็เป็นพวกแบบของก๊อปแบรนด์เนมอะไรเงี้ย ของราคาถูกมากที่นี่ไม่แพง นี่ ใครที่แบบว่า อยากมาหาซื้อแบบหูฟงหูฟังเสื้อผ้าราคาถูกอะไรเงี้ยก็มาตรงนี้ได้ จะมีกระเป๋าขายด้วยเห็นไหมกระเป๋า เสื้อผ้าแฟนซีต่างๆ coxinha อาหาร snack ที่คนบราซิลที่เนี่ยกินกันเยอะมาก มันจะเป็นแบบลูกกลมๆ แล้วก็ข้างในจะเป็นไส้ไก่ไส้แบบว่ากุ้งอะไรเงี้ยไส้เนื้อ แล้วก็นี่ ข้างๆก็จะมีแบบว่า ข้าวโพดปิ้งขาย น่ากินมาก แต่ว่ากูไม่กินค่ะ มันไม่ healthy ฉันจะกินแต่อะไร healthy เพราะว่าฉันกลัวอ้วน เออ